สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ช่องพังคุณยายสมจิต ชาแนล วันนี้เรามาเล่นกับคุณยายพูนทรัพย์นะจ๊ะ นี่ค่ะ คุณยายพูนทรัพย์เดินมาแล้วแม่แม่จ๋า ยายเดินมาเร็วๆหน่อย เนี่ยนะบรรยากาศวันนี้เรามาเล่นกับคุณยายนะคุณยายอยู่ที่หมู่บ้านช้างตะกลางนะคะ วันนี้คุณยายเดินมาจากหมู่บ้านช้างนะคะ ยายเดินมาแล้วแม่แม่จ๋า คุณยายเหมือนเดินช้าจังเลยคุณยายอยากกลับบ้านแล้ว เอ้ยคุณยายอิ่มเป้งเลย คุณยายมาจากเที่ยวไหนคุณยาย คุณยายเรามาจากเที่ยวนะมาจากเที่ยว ไปเที่ยวตรงไหนเนาะคุณยายเนาะโอ้ย คุณยายเดินไกลเหนื่อยเลยไหมคุณยายเนี่ย อ๋อคุณยายเดินออกกำลังกาย คุณยายเดินไปเที่ยวไปหาหนุ่มๆมาเหรอคุณยาย โอ้ยหนุ่มเยอะ คุณยายเดินไกลยังเลย นี่นะคุณยาย คุณยายพูนทรัพย์ คุณยายพูนทรัพย์ ตังเอ้ยตังพ่อมาแล้ว เอาคุณยายไปมัดอ่ะ
บ้านนางในสนอมน่ะ
ให้คุณยายสวัสดีจ้ายัง นี่นะคุณยายพูนทรัพย์เมียนกันสโลดเลยเมียนกันแต่โหโจกเองเลย
เออđi ទៅព្រេកមកព្រេកមកធំ នេះយាយ នេះនៅ មានឡា ដើរចូលជើងខ្ញុំចាំកើតទេ เออ
เอ้คุณยาย
ចាចាវាស្រ័យគីលីនៅពីដើមនោះ
นี่นะคุณยาย
នេះនេះរាទេ
โนน
ចាំហើយចាចាវាចុះទីចុះ เออมันเด้งด้วยดิไตรนี่ โอ้ย
มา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 
ไตรนี่นะมันเด้งเธอได้อยู่จับเถอะจีจบจบพอบาลีมันมันถอยมา
คุณยายคุณยาย
เดี๋ยวจะให้มันไปอะไร
นี่นะคุณยายสวัสดีจ้าหน่อย จ้าหน่อยคุณยายแล้ว
เออดีวันนี้
ดีสวยเร็ว ดีสวยเร็ว
สวัสดีจ้าหน่อยคุณยายจะได้ทานไหมเนาะกล้วยอย่างเงี้ย
ดีสวยเร็ว
แล้วตัวจื้อกับเด้งเธอได้ยกเดียวเดินเลย
โอ้จนเลยจะเฉยนะ เอ๊ะ
นาดิดแน่ยกเดียวไปเฮ้ยนี่มันนอนมาเนาะเลย สมองไปหน้านี่
ไม่ไปยืดสมอง
เต้นมันโมไปหน้า
มาไปเมืองลิงว่ะ
ถึงเลยนี่นะคาลื่นเนาะคาลงมา ตามเลยตามเลย เฮ้ยทางนี้มันเป็นไรหรอกไรจับได้จะเจ้าไรมันถึงทีนู่นอาจารย์เอาเลย
คิดที่เชื่อจะตั้งโจ้เลย
เอออันนี้มันเนียนกันเฮ้ยมันเนียนเลย
มีมันซี่แต่เนาะมันเนื้อนี่นะมันเนื้อมันเนื้อนี่
เนี่ย
นี่นะคุณยายพูนทรัพย์นะ คุณยายไม่ใช่อิ่มแล้วบอคุณยายนี่
อ่าต้น
โอ้อะไรอะไรลัง กับพี่ปรูอะไรเงี้ย
มาจบมวย
บ้านนี้มันนี่นะ ต้อง
ไรครับระยะระยะมันเนี่ยว่าเดี๋ยวคืนนี่อะไรอยู่
บางเทิน แต่บางเทินแกออกแล้วแต่กินอ้อยเตอบางที เด้งกีกีอ้อยอ้อยแกไว้ว่าเนาะ
เฮ้ยยังมาติดตามกี่ทองเด้
เอ๊แกปรับกินเอาถ้าใจจะพังเด้อกี่เจ้ากี่อ้อยมาเนื้อเนาะแต่กี่อ้อยแต่พงตันไรน้ำท่วมมุน
นี่นะ
อืม
สี่คันโมสี่คัน
มอปีคันในคันแรกใจมาเผยปรามตูมาได้ห้าสิบเชือก
โอ้เราเคยเดินใจใหญ่ใจใหญ่
นะ
สี่พันเอ้ยพันอะไรก็
โอ้โหเอ้ยจัน
แจ้งจะว่าอะไรนู่น
อะไรที่นี่นะ
มีพันกลางเออมีโอ้ยอย่างนี้เลย
โอ้สนายคนนี้ก็โหดฮะ
เออ หน้าหมาที่ตัวไหนดิ
นกนงรถเมียนโจร
ลงรถใครใครลอยเหาะเนาะ
เมียนโจ อ้อยคลายอ้อยอ้อยคลายอ้อยเนาแต่มาเบาสตางค์ตัวซี เวเวซีตลาดนัดคลาย เอ็มเจ้ารถเลยคลาย
กระมึงเลย
ลืสเลงโดโซกี
เลยไม่ใช่ ไปใช้เงินเนี่ยไรกัน
เฮ้ยมันลาดิมันได้มีเซซับห้าซับ
วันนี้คุณยายพูนทรัพย์
ห้าซับ ไตรเวีย พอเขาไม่เทียบเวีย เบิกกันนี่เลย นั่นน่ะ
ไปหายายสมจิตอยู่ที่บ้านก็คงบรรลัย
เออ
เอามาเล่นกับคุณยายพูนทรัพย์นะจ๊ะคุณยายพูนทรัพย์ ไอ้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 เคยบักเทินไอ้เคยบักเทินไหนแล้วเว้ยแทนลัง
รถ รถรถนี่กับสนม ไอ้ที่มาโคยังมันใจหนอ เอฟซีกี่หนอ
เอ้ยก็เกียร์ได้เรื่องกี่จอกไว้หน่อย เอ้ยยายพูนทรัพย์ไว้อัด
เคยดีเลย
เธอเรื่องกินเกิดเนาะ
เคยก็
เปิดเปิดรถไม่ได้เหรอ
เคยจอบไม่ได้
เนี่ยคุณยาย อะไร บอกให้ลงมาก่อนมันจะนั่นน่ะ
บ้านเลยทำไมจ๊ะ
ดับไงไงใบเจียอยู่ตรงนี้ ทำเงือบ
เคยจะมือบัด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 ติ๊กตอกแล้วแล้วลวกมัน
เนี่ยนะ
เออกินมันเกิดเออบัดเบิกเบิกเบิก
ตกกระบด
เออติ๊กต็อกที่จะให้สมัครติ๊กต็อก
เอ้ยเกิดลวกมัน ผีก็เบิกเคยเลยเกิดไงเออ
เนี่ยนะ พันรามเนี่ยเลยเลย
ได้อะไรไงวะสไล
โอ้สไลโอ้มีเตือนสมองไอ้มัดสมอง
เตือนเตือน เตือน
เต้อ่าติ๊กต็อกจีนะแน่นอนนะ
ติ๊กตอก ตอกตอกยาวๆตาไม่ได้
จ้า เต้คนวีไงวิลีมือบองกันเนาะ
น้อย
ไงกี่มาเอิดมือบองนะ ถอยมาแล้วถอยแล้ว
น้อย
ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ฟังคุณยายสมจิต ชาแนลด้วยนะจ๊ะวันนี้เรามาเยี่ยมคุณยายพูนทรัพย์นะคะคุณยายเราก็แก่คุณยายคุณยายแก่ไหมเนี่ย ยายอายุเท่าไหร่แล้ว
ยายยังคิดอยู่ยายยังคิด ยายยังคิดอยู่
อ๋อยายยังฟิตอยู่ฟันก็ยังดีนะจ๊ะ อ่า
คิดอยู่แล้วยาย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพังคุณยายสมจิต ชาแนลด้วยค่ะขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
อยากจับงู